เอาดูครับ เขมรอพยพ สวัสดีครับ นี่ ดูครับ เขาทำอะไรกันนี่ โอ้ ดูครับ กินข้าวเสร็จไปแล้ว ดูสภาพรถ เฮ้อ เฮ้อ นี่ครับ อยู่กับทีมงานครับ ให้ดูบรรยากาศ เอา หลังจากกินข้าวเสร็จครับ ลุยกันต่อ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ในการลอกนา โอ้ อาจารย์ นี่ นี่ลอกนานะครับ นี่ดูครับ นี่อาจารย์จักรนะครับนี่ โอ้ นี่เจ้าของนาบอกว่ามีเท่าไหร่ลอกหมดเลยนี่ นู่นสุดลูกหูลูกตานี่ลอกให้หมดเลย นี่ตอนแรกให้ลอกแค่นิดเดียว อันนี้ก็นี่ลำหมดเลยครับนี่ ถูกใจครับ ถูกใจ นี่ นู่นไปนู่น นี่ก็นี่ แล้วก็นี่ ดูเขาลอกเขาทำเอาไว้ให้ อันนี้หนาหน่อย นี่หมากไฟนะครับ รถเก้าคัน หมากไฟรับจบ ทีมงานมาตรฐานครับ นี่กินข้าวเสร็จลุยกันต่อครับ วิ่งระยะทางก็ประมาณ 2 โลกว่าๆ นี่รถ 10 คัน หายไปหนึ่ง ขับโดยจารย์จักรครับ คันนี้หมากไฟ 100 กินข้าวเสร็จลุยกันต่อ เดี๋ยวมาดูว่าทีมงานเราใส่ดินขนาดไหน จารย์จักรจัดให้หนักๆ เน้นๆ เลยครับ อยู่นี่ 4 วันแล้วครับ จากงานแค่ 40 เที่ยว อันนี้ปาไป 400-500 เที่ยวแล้ว เร่งเครื่องเบาๆ ครับ นี่ใส่ดินครับ ยังไม่พออีกนะ รถวิ่งวันนี้เก้าคันครับ เก้าคัน ลอกนาอย่างนี้ก็โอเคหน่อยครับ เมื่อวานบาง หรือว่าเก็บงานให้เขา อันนี้เรามาลอกอีกเจ้าหนึ่งครับนี่ พอดีเห็นเรา ลอกสวย นะครับ ทำนาให้เขาได้สวยเขาเลย ให้ทำอีกเลย นะครับ ให้ลอกหมดเลย หมู่บ้านนี้นะครับ จากตอนแรกนะครับนายหน้าแจ้งมาแค่ประมาณ 40-50 เที่ยว อันนี้ปาไป500กว่าเที่ยวแล้วครับนี่ ใจดินไม่เอาเปรียบคนซื้อนะครับ นี่เก็บงานให้แบบเนียนๆ สไตล์จานจักรเขา จะเอาหน้าดินวางไว้ให้คืนครับ ช่วงนี้ก็จะร้อนจัดแล้วครับ เริ่มจะเข้าสู่หน้าแล้ง ส่วนงานเราก็ยังมีเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนี่พอได้ขยับ จวกใส่ จวกใส่ จะโอกันอยู่ เพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ นี่ก็ออกพร้อมกัน เนี่ยใส่ดินนะครับ ขณะนี้เรายังไม่ปล่อยรถนะครับ เอา ใครต้องการหน้าดินนะครับ อยู่บ้านโคกสะอาดนะครับ นี่ ใครที่อยากถมที่นะครับ เราจัดให้แบบเต็มๆ เลยครับ เราไม่เอาเปรียบคนซื้อนะครับ นี่ทีมงานมาตรฐานนะครับ เอา 082 ครับ 869 6263 ครับ นี่ ใครที่อยู่โซนโคกสะอาดนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราอยู่ที่โคกสะอาดนะครับ ต้องการดินก็โทรมาเลยครับผม สวัสดีครับ